เรามาดูการคูณทศนิยมต่อนะครับ ในโจทย์ข้อนี้เขาให้อะไรครับ ให้ 248 คูณ 2 นะครับ และอีกอันหนึ่งก็เป็น 2.48 นะครับ คูณด้วยจุด0002 นะครับ สังเกตไหมครับ ตัวเลขมันล้อกันอยู่นะครับนะเดี๋ยวเรามาทำในตอนที่เป็นจำนวนเต็มก่อนนะครับนะเป็นจำนวนเต็มก็ 248 เดี๋ยวเราตั้งคูณดูนะครับ คูณกับ2นะคูณกับ 2 ก็เหมือนกับเราคูณปกตินะ2 8 16 ใส่ 6 ทด 1 ใช่ไหมครับ นะ2 4เป็นเท่าไหร่ครับ8เป็นบวก1เป็น9ถูกไหมครับ แล้วก็2คูณ2ได้4นะครับ แสดงว่าถ้าเราเอาตัวเลข248คูณด้วย2ก็จะได้เท่าไหร่ครับ496ถูกไหมครับ ในทำนองเดียวกันนะตัวนี้มันตัวเลขเดียวกันหมดเลยนะ248กับเลข2เห็นไหมที่มาคูณนะครับ เราก็ทำไมครับเราก็มาหาเลยว่า มันต้องได้ออกมาอยู่แล้วก็คือ496ถูกไหม496นะแต่มันมีอยู่ที่ว่ามันจะเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งเท่านั้นเองนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามาหาว่าเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งครับนะอันแรกกี่ตำแหน่งครับ1 2อันนี้เป็น2ตำแหน่งถูกไหม อันนี้กี่ตำแหน่งครับ นับดู1 2 3 4อันนี้4ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นทศนิยมทั้งหมดต้องมีเท่าไหร่ครับนะทศนิยมทั้งหมดต้องมี6ตำแหน่งทั้งหมดนะ คำตอบของเราตรงนี้นะตรงนี้เป็นอะไรครับนะตรงนี้เป็น496ถูกไหมเพราะฉะนั้นต้องมีทศนิยม6ตำแหน่งก็นับไปเลย1นะ เราใส่0ไปอีก3ตัว4ตัวก็ได้นะเดี๋ยวเรานับเอา นะ1 2 3 4นะ ทศนิยม6ตำแหน่งนับตำแหน่งที่1ตำแหน่งที่2ตำแหน่งที่3ตำแหน่งที่4ตำแหน่งที่5ตำแหน่งที่6เพราะแล้วของเราก็อยู่ตรงนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ออกมาเขียนชัดออกมาก็เป็น0จุดเท่าไหร่ครับ0 0 0 3ตัวนะ0 0 0เท่าไหร่ครับ496 496นะทศนิยม1ตำแหน่ง2ตำแหน่ง3ตำแหน่ง4ตำแหน่ง5ตำแหน่ง6ตำแหน่งเห็นไหมครับนะตรงนี้เป็นทศนิยมตำแหน่งที่6เพราะฉะนั้นเราจะได้คำตอบของข้อนี้นะ ง่ายๆนะครับเป็นอย่างนี้นะ เห็นจังอย่างชัดเจนโอเคนะครับ